ฮายสวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีครับต่อโห มากันแต่เช้าเลยนะคะ ไม่ทำงานทำการกันเหรอคะ <laughs> ว่างเหรอคะ วันนี้เดี๋ยวเราเริ่มด้วยการออกกำลังกายก่อนแล้วก็เดี๋ยว พาแว้นออกไป แถวๆนี้เนาะ ด้วยรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ โอเค โอเค สวัสดีนะคะ แป๊บนึงนะคะ ใส่รองเท้าก่อนนะคะ เอ๊ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน ขณะนี้ก็กำลังอยู่กับโยเกิร์ต peepladuk นะคะ เราจะมา ออกกำลังกายกันตอนเช้านะคะ สามารถเต้นตามกันได้เลยนะคะ ใครเป็น คุณแม่บ้านหรือว่า เพื่อนๆที่อยาก ลดความอ้วนนะคะ fit and firm กันกับโยเกิร์ตนะคะ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเพลงกับเสียงพูดชัดกันไหมเอ่ย อันดับแรกนะคะ เราก็เริ่มจากการวอร์มศีรษะนะคะ เราก็ ทำตามจังหวะ ห้า หก เจ็ด ไป ขวา ซ้าย ตรงกลาง ขวา ตรงกลาง ซ้าย ตรงกลาง ไปเร็วขึ้น และซ้าย และขวา และซ้าย ขวา และซ้าย จากนั้นมองขึ้นข้างบน ไป บน ตรงกลาง ข้างล่าง ตรงกลางค่ะ ข้างบน ตรงกลาง ข้างล่าง เร็วขึ้นค่ะ บน และล่าง และบน และล่าง และบน และล่าง โอเค เอ็นคอไปทางซ้าย ตรงกลาง ขวา ตรงกลาง แอน ซ้าย ตรงกลาง ขวา ตรงกลาง ไปค่ะ เร็วขึ้น และซ้าย อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อีกข้าง และซ้าย และขวา และลงค่ะ หมุนหัวให้รู้สึกว่า ข้อต่อของศีรษะนะคะ ตึง ปึ๊บ หมุนช้าๆ ไม่ต้องรีบเนาะ จากนั้น reverse ค่ะ reverse ก็คือการหมุนกลับนะคะ ช้าๆ โอเค บริหารคอแล้วจากนั้นเป็นหัวไหล่นะคะ หมุนไหล่ค่ะ เหมือนตอนเด็กๆที่เราหมุนกันนะคะ แต่ไม่ต้องทำมืออย่างนี้นะคะ อ่ะ หมุนนี้ หมุนมาข้างหน้าตามจังหวะเพลงปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หมุนกลับค่ะ แอน หมุนวงใหญ่ๆหน่อยนะคะ ปึ๊บ โอเค ไหล่ไม่พอค่ะ เรามือเลยค่ะ เร็วขึ้นปึ๊บ จากนั้น กรรเชียงกลับค่ะ เร็วขึ้น โอเคจากนั้นวอร์มอกนะคะเรียกว่าการ contraction อกอยู่ด้านข้างนะคะเอาอกขึ้น และ contraction ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลงและเร็วขึ้น มีด้านหน้ากับด้านหลังไม่พอนะคะต้องมีด้านข้างด้วย เห็นไหมคะ ปึ๊บ ต่อไปโลเป็นวงกลมนะเอาออกมาข้างหน้า ทางซ้าย ข้างหลังโอ้ยแมวกัดขวา นะคะหน้าซ้ายหลังขวาหน้าซ้ายหลังขวาหน้าซ้ายหลังขวา ปึ๊บโลนะคะจากนั้นกลับค่ะ เอ่กางมือออกนะคะ ใช่เราจะ ดันซ้ายและขวาอย่างนี้ตามจังหวะเพลงเพื่อให้เอวด้านข้างกระชับนะคะ มาใครเพิ่งมาก็พร้อมกันเลยค่ะ แอนแอนมีคนดึงมือซ้ายเราไปด้านข้างค่ะ แล้วก็ดึงมือซ้ายเราขึ้นข้างบนค่ะแล้วก็ดึงเราไปฝั่งนี้ค่ะ วอร์มค่ะวอร์ม อ่า เปลี่ยนข้างค่ะมีคนดึงมือขวาเราไปด้านข้างค่ะมีคนดึงมือขวาเราไปฝั่งนึงเลยค่ะ มีข้างๆแล้วต้องมีด้านหน้าค่ะมีคนดึงมือเราขึ้นข้างบนค่ะแล้วจากนั้นมีคนดึงมือเรามาข้างหน้า หลังตรงเข่าตึงนะคะ โอเค วอร์มนะคะอันนี้เรา ฉีกแขนขาออกนะคะหัวเข่าอยู่ตรงไหนปลายเท้าอยู่ตรงนั้นนะคะ จากนั้นบิดสักข้างหนึ่งก่อน บิดอีกข้างค่ะ โอเค วอร์มกันได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มเต้นกันแห่ อ่าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ สวัสดีน้องปอนนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยอ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราจะมา สอนท่าเบสิกออกกำลังกายที่ง่ายมากแล้วก็กระชับสัดส่วนนะคะ เรามีเสียงเพลงด้วย นะคะ ย่ำอยู่กับที่นะคะ อ่า เราจะเป็น ท่านี้นะคะย่อ ยืดย่อ ยืดย่อ ยืดนะคะ จากนั้นไม่พอนะคะมีมือด้วยค่ะ แล้วก็ก็ดันออกไปด้านข้างนี้นะคะ ย่อผลักมือขวา ย่อผลักมือซ้ายแล้วเราต้องทำตามจังหวะเพลงนะคะไป ฮึบ โอ้ยแม่งเหมือนแอโรบิกมากอะเฮ้ยแต่มันได้ผลจริงๆเราได้ต้นขา โอเคไปเรื่อยๆ เฮ้
Inside this moment,
แม่
free from the
เปลี่ยนมือนะคะ วาดมือมาข้างหน้า นี่ ตามจังหวะ เร็วขึ้น อ่า เราจะมี single single double ก็คือทำซ้ำซิงเกิลทำครั้งเดียวซิงเกิลทำครั้งเดียวทำซ้ำอ่ะตามจังหวะเพลงมันจะเป็นอย่างนี้ single single double double single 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 double single single ท่านี้นี่แขนอาจจะหลุดไปเลยนะคะเฮ้ แขนตึง ตามจังหวะเพลงโอเค relax แขนนะคะ เออต่อไปเราเริ่มย่ำขา เอ และเป็นอะไรนอกเหนือจากนี้ไม่ได้นะคะ basic ก็คือต้องก้าวแตะ ง่ายเนาะ ก้าวแตะ แต่ว่าตอนก้าวเนี่ยให้ย่อแตะให้ยืด นี่ง่ายไหม แต่ว่าเราทำให้มันเร็วขึ้นนะเพื่อกล้ามเนื้อของเราไป อันนี้ยังไม่มีมือเอาแค่ขาก่อน มือนะคะ เราก็แค่ งัดขึ้นมานะ ขากลางมือกลางขากลางมือกลางขาหุบมือหุบ นี่ ออกกำลังกายก็ต้องเต้นให้เต็มที่ใช้ energy เต็มที่ไป ฮึ ฮึ ย่อสุดขึ้นสุดย่อขึ้น เฮ้ อ่ะเปลี่ยนมือเป็นด้านข้างฮึ มาใครตามทันมาเลย ค่ะได้ถึงที่ก่อน ต่อไป เราจะเป็น กระโดดเออ กระโดดอันนี้ใครไม่เหนื่อยให้มันรู้ไป นะ ขาคู่เลย แล้วก็สิ่งที่สมควรจะต้องจำนะคะเวลากระโดดขึ้นที่สูงเวลาลงให้ งอหัวเข่าด้วยเพื่อเป็นการ save ข้อเท้าแล้วก็หัวเข่านะคะขึ้นย่อนะ มีการย่อหัวเข่า support ข้อเท้าและหัวเข่าตลอดเราจะไม่ลงนี้ นะอย่างนี้ร่างกายพังง่าย อ่ะ เออ เดี๋ยวนะคะเพิ่งมาอ่าน น้องต่อนะคะอยากถามพี่โยเกิร์ตว่าเขินบ้างไหมเวลาเข้าฉากกับพี่อเล็กกับพี่มินมินนะคะ แล้วตอนก่อนพี่อเล็กรู้สึกยังไงบ้างคะอ๋ออเล็กก็รักเหมือนเป็นน้องชายนะคะไม่ได้คิดอะไรนะคะแต่ก็ สำหรับมินนะคะก็ไม่เขินค่ะเพราะว่าเป็นแบบ เพื่อนสาวกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะต่อที่แบบ ติดตามชมผลงานกันมาโดยตลอดนะคะอ่ะเรามาต่อท่ากระโดดกันดีกว่า พูดง่ายๆเหมือนกระโดดเชือกอ่ะ นี่ ไปซ้ายไปขวาเห็นไหม เหมือนกระโดดเชือกเลย แต่ว่าเรา ไปด้านข้าง ตามจังหวะ อันนี้คือแบบ basic basic ไม่พอนะคะ ให้มัน hardcore ขึ้นมานะคะเรามีการสปริงหัวเข่าขึ้นมาใกล้ๆอกเลยค่ะ เห็นไหม ห้าหกเจ็ด hardcore เลย เฮ้ ไม่เหนื่อยให้มันรู้ไป เฮ้ อย่าเพิ่งหยุดนะคะเดี๋ยวกล้ามเนื้อตาย อ่ะต่อไปเป็น step ขา เปลี่ยนเพลงนิดนึง ก้าวขาซ้ายชิดขาขวา ก้าวขาซ้าย ยกขาขวา
I'm on my territory.
เป็นอย่างนี้
Shorty, I'm an animal.
ฮึบ
Slowly digging in the yo, stretching like a bad story.
ฮึบ ขา และ ฮึบ ฮึบตอนนี้แมวเกะกะมากนะ คะ
Turn to a criminal, let me see you cock your back, bang, bang, bang on it. Till the headboard break, make me think that I wanna put a ring on you. Uh, but first I make you sing for me.
เรา
And all the ladies say.
มีการ งอตัวเห็นไหมคะ ให้มันเกิดการบีบที่หน้าท้อง
Up and down like a zipper, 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 zipper. Up and down like a zipper, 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 zipper.
แอน
I could be sweet, lady,
อา
or eat it like a cannibal, but places that you make me go in my backseat, baby.
อา อา อา
Uh, it's looking like some good, good. Once I hit that good, good, make me beg, beg for it.
เร็ว ขึ้น อา อา
Uh, mama taught you well, 'cause it ain't about the booty, but the brain, baby.
อันนี้จะ อ้าหูแบบ center อยู่ตรง กลางนะคะ
Uh, now let me hear you say to me, and all the ladies say.
ขอเบาเสียงเพลง หน่อย อ่ะอ้าหุบตรงกลางไม่พอเราจะใส่น้ำหนักไปซ้ายและขวาซ้ายขวาเห็นไหม
Up and down like a zipper, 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 zipper.
ไป อ่ะต่อไปเพื่อไม่ให้ความเบื่อหน่ายเป็น single double นี่เคยขอกัน single single double single single double ทำครั้งเดียวครั้งเดียวสองครั้ง อีกห้าครั้งเดียวครั้งเดียวสองครั้ง อ่ะ ต่อไป อ่ะตอนนี้เราก้าวชิด แต่ว่าเรามีการใช้ศีรษะนำไปถ้าจะก้าวไปทางซ้ายศีรษะไปทางซ้าย แล้วชิดหรือไปชิดอ่ะ เราจะเห็นหางแมวเข้าจอนะคะ อันนี้เราก็ได้ท่าออกกำลังกายไปไว้ใช้ตอนเช้าๆนะคะ ไว้เต้น แต่พอเต้นเสร็จเนี่ยเราจะทำ กายบริหารเฉพาะส่วนก็ได้ จะ สอนท่าซิทอัพแบบเบสิก จะทำไปด้วยกันก็ได้นะคะง่ายมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเข้ากับเพลงด้วย อ่ะ เอาเข่าชันเข่าขึ้นมาอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วเวลาเราซิทอัพนะคะ เราแค่ให้รู้สึกว่า เราเกร็งหน้าท้องแค่นี้พอ โฟกัสตรงนี้ไม่ใช่โฟกัสคอนะคะไม่ต้องไม่ต้องเกร็งคอนะคะคอปล่อยให้มันไปตามสบายนะ ไม่ต้องขึ้นมาขนาดนี้ ไม่ต้องนะคะเอาแค่เล็กๆปึ๊บ ปึ๊บตามจังหวะเพลง ช้าสองแปดเร็วสองแปดทำสองเซต one two three four five six ช้าก่อนช้า เฮ้ย ช้า จากนั้นเร็วไปฮึบ ฮึบ อีกเซตหนึ่งช้าขึ้น ลงขึ้น ลง ขึ้น ลง เร็วสองแปดหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดและสอง แค่นี้ก็เอาเรื่องแล้วค่ะแค่นี้ก็ มีการเกร็งหน้าท้องแล้วค่ะต่อไป V sit เอาขาขึ้นมานะ ประมาณนี้ นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็น กรรไกรใช้มือนะคะทำเป็นอย่างนี้ เขาเรียกว่า slot machine นะคะ ใต้ก้นอย่างนี้นะคะจะได้ไม่เจ็บตูด ค่ะ อันนี้คือ เอามาไขว้กัน และเข่าตึงนะคะ อ่า ฮึบ ฮึบ มีท่านี้แล้วก็มีท่าอ่า ถีบขาไปอย่างนี้ ตามจังหวะเพลงเลยค่ะเพื่อความสนุกสนานของเรานะคะ ปั่นจักรยาน เฮ้ย มีอาการเกร็งและเหนื่อยเกิดขึ้นนะคะ และแมวก็รู้สึกว่าจะเป็นห่วงเราเป็นพิเศษค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นท่าบริหารร่วมกับสัตว์เลี้ยงแสนรักนะคะ มาเจมา Come on พี่เจมา มาเรียกไม่มาเมื่อกี้ มา เออ อ่ะ มาแล้วนะคะ แมวที่น่ารักก็คือเป็นแมวที่เรียกแล้วต้องมาหาเรานะคะ โอเค เสร็จ เสร็จป้าล่ะ อุ้ยอุ้ยแมวพยศนะคะ อ่ะ เราจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็จับบริเวณรักแร้ของแมวนะคะ แล้วก็ใต้ขาของแมวอย่างนี้นะคะ โอเค ตึงมือ เอาขึ้น เออยิ่งแมวท่านมีน้ำหนักเยอะแค่ไหนนะคะ ก็จะทำให้เกิดกล้ามเนื้อมากขึ้นนะคะ สำหรับ พี เจ อันนี้ก็ประมาณ หกกิโลกรัมนะคะ โหดมาก แต่ถ้าแมวท่านอยู่ไม่นิ่งเนี่ยก็จะแบบดิ้นอย่างนี้นะคะ ซึ่งจะทำให้น้ำหนักไม่ค่อย balance นะคะ อ่ะ อีกท่าหนึ่งนะคะ ชูขึ้นไป งอลงมานะคะ ได้หัวไหล่ฮึบฮึบฮึบเฮ้อเฮ้อเมื่อยมาก เออโอเค ได้เวลาปล่อยแมวนะคะ บ๊ายบาย อ่ะ นี่ก็เป็น basic คร่าวๆนะคะ ที่โยเกิร์ตจะมาสอนท่านนะคะ ในวันนี้ก็เริ่มด้วยการ warm นะคะ ให้ทั่วร่างกาย จากนั้นก็เต้นท่าแอโรบิกง่ายๆนะคะ ปล่อยแขนให้สุด กางให้สุดนะคะ ขยับเร็วๆ เนาะ ขยับเร็วๆ แล้วก็กายบริหารเฉพาะส่วนนะคะ ซิทอัพก็ได้ ยกดัมเบลก็ได้นะคะ จะมีอีกหลายท่าเลยขอเก็บไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอ๋อพรุ่งนี้ใช่พรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะ พรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดแล้วก็วันไหนนะคะ ทุกท่านคะ สวัสดีนะคะสำหรับที่เข้ามาใหม่นะคะ ปักเดโทมินะคะ วิกกี้หนึ่งสองหนึ่งสองนะคะ คลินุยนะคะ แล้วก็พี่นัทนะคะ พี่นัท ดับเบิลยู วี นะคะ พี่นัทเจ้าแม่นักท่องเที่ยวมืออาชีพของเรานะคะ มาแล้วนะคะ แสดงว่าส่งลูกไปโรงเรียนแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีพี่นัทนะคะ ตอนนี้โยเกิร์ตก็ได้กายบริหารจนเหงื่อออกท่วมแล้วนะคะ <laughs> หรือว่า เราจะทำการเลื่อนเวลาดีเป็นแบบว่าจากแปดโมงครึ่งเป็นเก้าโมงอะไรเงี้ย สวัสดีค่ะ เผื่อแบบว่าคุณแม่บ้านที่แบบว่าไปส่งลูกเนี่ยจะได้กลับมากายบริหารพร้อมกันได้เนาะ เอาใส่กว่านี้หน่อยดีกว่าเนาะทุกคนเห็นด้วยไหม จะได้ ไปบอกนะคะผู้บริหาร <laughs> ใครอยากให้โยเกิร์ตสอนเพลงไหนหรือว่าอยาก อยากลดสัดส่วนไหนเป็นพิเศษนะคะบอกได้เลย เพิ่มก้นเนาะอ่ะเพิ่มก้นบอกให้ก็ได้นะคะ dog bar จริง dog bar อาจจะรู้ว่าถ้าเพิ่มก้นน่ะเพิ่มยังไงอยากดูก้นโยเกิร์ตใช่ไหมล่ะ ง่ายๆ มีสองท่านะคะ อ่า make your booty เนี่ย upside นะคะ squat ค่ะง่ายมาก squat นะคะหลักการ squat ก็คือ เวลา ย่อเนี่ยมันคือการย่อยืดนะคะและเทคนิคการย่อยืดเนี่ยพยายามให้หัวเข่านะคะไม่ไปข้างหน้า หรือ ไปข้างหน้ามากเกินไปคือเราจะเน้นเอาก้นไปข้างหลังและหัวเข่ากับปลายเท้าเกือบจะขนานกันนะคะ เหมือน dip อะจิ้มตูดลงไปอะ เหมือน dip เขาเรียกว่าอะไรอะจุ่ม dip อะ จุ่มชีสอ่ามือจะยังไงก็ได้มืออย่างนี้ก็ได้ ทำไปเนี่ย squat ต้นขาตรงนี้จะใหญ่ขึ้นตูดใหญ่แน่นอนท่านี้แต่ทำเป็นเซตนะคะทำย่อ ขึ้นช้าๆย่อช้าๆอย่างนี้นะคะให้ตูดมันลง อ่าสักยี่สิบทีเซตละยี่สิบทีทำสักวันละสามเซตเงี้ย ขึ้นแน่นอนตูด อ่ะนี่คือท่าตูด อีกท่าหนึ่งนอนราบกับพื้นค่ะอ่ะน้องปอนช่วยหันกล้องหน่อย อ่ะอีกท่าที่จะเพิ่มตูดนะคะ อ่ะ นอนราบไปกับพื้นอย่างนี้นะคะ ปึ๊บเห็นไหม อ่ะโอเคเอามือสองข้างนะคะวางแนบลำตัวอย่างนี้แปะลงไปเลยแล้วดันสะโพกขึ้นมา ค้างไว้นานๆเลย เนี่ยท่านี้ก็จะทำให้ตูดที่หย่อนคล้อยนะคะกระชับ นี่คือท่าตูดล้วนๆนะคะ อ่ะแมวช่วยกันทำมาหากินหน่อยลูก อ่ะค้างไว้ อันนี้คือเซตค้างไว้นะคะค้างไว้สัก นับหนึ่งถึงสิบค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสมมติไปช้าๆเอาลงทำนี้สามเซตแล้วจากนั้นทำเร็ว เห็นไหมเห็นไหมทำเร็วอีกตามจังหวะฮึบช้าๆหนึ่งสองหนึ่งสอง เงี้ย ท่าตูดมีสองท่ามีท่านี้ กับสควอตนี้ ตูดใหญ่แน่นอนนะคะไปบอกอ่าเพื่อนๆหรือว่า แฟนอะไรอย่างนี้นะคะ